บ่าววิน
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ถนนอโศกได้น้อง
ถนนอโศกมาเตยเนี่ย
แม่นอโศกมนตรี
บ่ บ่เคยมานายเตยนะ
เคยมาบ่
บ่เคยมาครับ
เจริญบ่
ตึกคือสูงแท้เตย
สูงแล้วตึกบ้านเพิ่นเนาะ
โอ้ เป็นครั้งแรกนายเตยนะ
บ่
แม่นบ่ถนนอโศก
อโศกอโศก
บ่
ถนนจักเล่นก็บ่จักเจ้านับเอาความใหญ่
มันใหญ่โพด
ความใหญ่ สบายดีสวัสดีครับ
สบายดี
เอฟ ซี ของบ่าวเตยพลทุกคนเนาะตอนนี้ก็อยู่กับบ่าววินสบายดีบ่าววิน
เอาอย่างนี้เตย สบายดีสวัสดีครับไอ้เตยรถรถ
ไปย่างไป
รถก็รู
รถนี่นะจะเป็นรถไฟฟ้ามั้ง ข้อยก็บ่แน่ใจนะ
รูขนาดนี้
แม่น ยี่ห้อหยังเอิ้นข้อยก็บ่ฮู้คือกันนะ อะไรล่าๆนี่แหละ เฮาก็บ่ค่อยถนัดเรื่องรถ ปอดบ่าววิน
นะ
เจ้าก็บ่เคยมาบ่ตอนจุดนี้ก็
บ่เคยมาเป็นครั้งแรกที่มาแม่นที่ได้เห็นถนนเส้นนี้นะ
ครั้งแรกบ่นี่ บ่
แม่นแม่น
งามบ่
ตึกก็โอ้ย งามนะเต้ย
สูงเนาะ
สูงขนาด
ต่างชาติก็อยู่หลายเด้ ตอนนี้ประมาณห้าโมงแลงเนาะ เฮาย่างอยู่นี่
ห้าโมงครึ่งแล้ว
ห้าโมงครึ่งแล้ว
แม่นที่เก้าหกโมง
แม่นแม่น มื้อนี้บ่วินบ่วินออกมาเที่ยวเนาะมื้อนี้เนาะ
ไอ้
คุ้มเลยบ่เตยพ้นพาเลาะพาเที่ยวมื้อนี้
นี่ ตึกสูง
ตึกสูงๆเนาะ
โอ้คุ้มเลยไอ้เต้ยไปมานี่
บ่
คุ้มแฮะ
เออเมื่อกี้เสียดายเนาะเขาไปถ่ายคลิปอยู่หั่นมีถุงขยะแบบนี้ก็สิเอาเก็บให้เด้
มื้อหน้าเฮาก็แนบไปนำติ
เออมื้อหน้ามื้อหน้าก็ไปสวนนี่ถือถุงขยะไปนำเด้อ
อืม
สิได้
มีคนบางคนก็ทิ้งขยะเนาะ
เออ เดี๋ยวเขาทิ่มขี้หยอกขี้เหงื่อเขาเห็นเราก็เก็บให้เพิ่นเด้
โดยโดย
เสียดายเนาะ
ชาวต่างชาติหลายว่ะไอ้เต้ย
หลายจุดนี้ชาวต่างชาติหลายที่สุด ไป แต่พ้นสิพาบ่วินเที่ยวมื้อนี้
ถนนยังนะอโศก
อโศกอโศก แยกอโศกเขาเอิ้น
อ๋อชาวต่างชาติก็หลายหน่อยเด้อเนาะ
หลายหลายหลาย ลองแหล่งที่เพิ่นอยู่เด้ แหล่งที่เพิ่นอาศัยอยู่หลายจุดนี้
โดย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 
เพราะว่า มีแต่ตึกมีแต่คอนโดเด้
นี่นะ
คือคือที่เพิ่นเขียนนี่บ่เพิ่นเขียนไว้ว่าชีวิตลงตัวที่นี่
อ๋อโดยโดยโดย
ชีวิตอิหยังล่ะข้อยลืมละข้อยอ่านอยู่บางนึงกะ เหมือนแบบชีวิตที่แบบดีๆอยู่ตรงนี้นะ
โดยโดยโดย
อยู่แล้วลงตัวทุกอย่างสินะจะอาจจะได้ข้อยลืมซ้ำล่ะ เนาะ
มันเป็นโรงแรมหรือเป็นอะไร
เป็นโรงแรมเป็นคอนโดเป็นอ่า ที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวต่างชาติมาแล้วก็เพิ่นมาพักเด้ ไปย่างย่างถ้าบ่าววินมาเที่ยวมื้อนี้คุ้มค่าเนาะบ่าววินเนาะ
จนเมื่อยเด้อเมื่อยก็คุ้ม
เมื่อยก็คุ้มบ่
คุ้ม
คุ้มเนาะ
ได้เห็นหลายอย่าง
เฮ็ดหลายอย่างเลยแม่นบ่
แม่นายเต้ยพาเลาะมื้อนี้โอ้พี่น้องเอ้ย เบาเว้นจนเมื่อยแอบแสบพุ่นน่ะ
แม่แซ่บเลยติ
แต่ก็คุ้ม
คุ้มเลยแม่นบ่
คุ้ม ไปหลายบอนมื้อนี้ไปหลายที่แห่ง หลายจุดหน่อยเด้อเนาะ
เฮ้เห็นบ่
ไป
ป้ายรถเมล์เพิ่นก็สิมีถังขยะไว้ที่มีเหงื่อเด้ เนาะ
รถตู้แม่ เงาแวบๆจุด
ป้ายรถเมล์บ้านเพิ่น
มองนางก็เงาแวบ
รถก็หลายหลายช่วงนี้
ๆโอ้ลายตอนแรกแห้งลายน้อยเตยเนาะ
แม่นแม่น แรงหลายแฮงเด้
โอ้ย โอ้แบบนี้เมืองไทยเนาะ
นี่แหละเมืองที่พัฒนา
กับรถกับรางจราจรของเพิ่น
เมืองที่เจริญก็ประมาณนี้แหละ คือ บ่าววินก็ไปแล้วหม่องหลายบ่อนเนาะช่วงนี้ก็ เนาะ ไปจนขาลอยพี่น้องเอ้ยเพิ่น
อร่อยก็คือกลับไปฮอดห้องนี่ก็
กินข้าวแล้วก็นอน
สากเบ็ดโทรศัพท์แล้วก็นอนได้จักพักก็สิตื่นมาเบิ่งคลิปที่เฮาถ่ายไว้หั่นนะ
บ่
มาเลื่อนเบิ่งโอ้เป็นแบบนี้นะไอ้เด้อเพราะว่าตอนเฮาถ่ายเฮาบ่ทันได้เบิ่งคักแม่นบ่เฮาบ่ได้สังเกต
เอ อ เอ อ แม่นเด้
บดเฮามาเบิ่งคลิปเฮาย้อนหลังมานี่ไอ้เด้อ้
โอ
บ่าววินสิเป็นแบบนี้ทุกเทื่อเด้
บ่
มาถ่ายน่ะบ่าววินสิเบิ่งย้อนหลังโอ้แบบนี้เนาะ
อืม
แบบนี้นะเบิ่งตัวจริงยังบ่พอเบิ่งในจออีก
บ่ไม่เห็นนะตายบ่เมื่อยังไปเปิดเบิ่งอีก
แบบนี้นะ เปิดเบิ่งอีกบ่าววินน่ะ
เห็นบ่เพิ่นปลูก ต้นนี้กินได้เด้บ่วิน
ยำจับชุบน้ำไม้
ต้นนี้ก็เอิ้นนะผักผัก
ผักคะปั่นเฮา
หือ
ผักไอ้
บ่แม่นผักข่าผัก
ผักเสิร์ฟ
บ่หรอซื้อผักอิหยังนะผักหาด
คือผักหาด
ผักหาด
ผักหาด
ผักหาดบ้าน
กินกับ แกงน้ำใหม่ผักได้เลย
บ้านบ้านบ้านเพิ่นนี่เอามาไม้ประดับ <laughs> เป็น
โอ้เนาะ
ปลูกไม้ประดับ
โอ้โอ
บ้านเฮานี่กินได้เด้ผักหาดเอาไป
้ โอ้ย
ต้มใส่เนื้อใส่หยังจังซี่นะ
งามๆแบบนี้นี่บ่เหลือ
โอ้แม่นนะ เป็นอันนั้นเด้
กล้องวงจรดักลงก็มีนายเตย
มีเบิดเด้เพิ่น นี่บ่วินให้เจ้าเบิ่งนี่ทางทางที่เพิ่นเฮ็ดนี่ไว้ไว้สำหรับคนพิการเด้
นี่นะ
เด้มันเป็นทางที่ว่ามันชันลงเป็นร่องนะ
โดยโดย
คือแบบว่ารถเข็นเด้ เวลาเข็นรถมาแล้วสิลงจังได๋ถ้าบ่มีทางแบบนี้เห็นบ่
อ๋อ อ๋อโดยโดยโดย
บ่คือเฮาได้คนปกติเฮาก็ย่างได้
โดย
คือประเทศไทยเพิ่นคิดไว้เบิดแล้วได้เพิ่นจังเฮ็ดได้
รอบคอบเนาะว่าง่ายๆวางแผนนะ
เพราะว่าเพิ่นวางแผนเพิ่นคิดไว้เบิดทุกอย่างแล้ว คือนี้เราคลองระบายน้ำเห็นบ่
ง่ายเนาะ
อืม คือคือเขาเจ้าคิดแล้วเขาเจ้าวางแผนแล้วเขาเจ้าก็ออกแบบ
โดยโดย
แล้วก็สำรวจอีหยังข้างในเขาเจ้าจังสร้างจังเฮ็ดได้
อืม
แม่นว่าที่ท่านใดท่านเฮ็ดได้ เท่านั้นได้บ้านเพิ่นได้
โดยโดยโดย
นี่แหละประเทศพัฒนาเนาะ เพิ่นก็พัฒนามาจากความคิดเพิ่นอยู่แล้ว
อืม มันก็แน่นอนอยู่แล้วประเทศไทย
คิดคิดก่อนทำ แม่น
เบิ่งคุณให้ตัวจะตันเลดก่อน
แม่นแม่นแม่น
เงาแบบแบบ
อาจจะเป็นอาคารธนาคาร ไทยประกันชีวิต
เหลื่อมมาก
เออ
ขอบตา
ไทยประกันชีวิต แล้วก็แล้วก็สังเกตเบิ่ง ถนนทุกเส้นนะประเทศไทยอ่ะบ่มีว่าเส้นใดที่บ่มีต้นไม้เด้อบ่วิน มีแต่ต้นไม้
มีทุกจุดเนาะ
ทุกจุด มีแต่ต้นไม้
ว่าง่ายยากครับ พื้นที่ว่างไม่ได้ ต้องเอาต้นไม้มาลง
ลงแต่เพิ่นก็เฮ็ดข้างในเด้หม้องปลูกเพิ่นก็มีอิหยังครอบข้างในเด้งามเด้ เห็นบ่เด้บ่วิน จะเห็นยังว่าจ่ายน้ำ
นี่บอก
ตามอาคารตามตึกจะได้
เอาจากคอนโดเลยเนาะ
แม่นถ้าไฟไหม้นี่เขาก็ต่อสายนี่เขาก็เปิดขึ้นใส่เลยเด้
ตึกเลย รถดับเพลิงถอยออกมาเสียบไปเลย
บ่ได้ใช้รถดับเพลิงแล้วใส่นี่เปิดขึ้นเลยแหล้ว
อ๋อเปิดอันนี้เลย
แม่น นั่นได้บ้านเพิ่นได้ แม่นยังเมียโทรนำบ่
บอ เอาในไปนี่เฮาไทยอยู่นี่นี่เฮาไปกินข้าวเลยบ่เด้อ
แม่น มื้อนี้มื้อนี้ เอฟ ซี ซัพพอร์ตเจ้าเด้
อีกที่
เออเซอร์ไพรส์เจ้า
เพิ่นเพิ่นให้ เลี้ยงข้าวบ่
เนี่ยเข้าเจ้า
โอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะกัน อีกคลิปหน้า แต่ว่ามาเห็นออกช่องน้ำเบาเตยพ่นหลายแล้วก็เพิ่นก็แบบว่า
คนคนดีโตนคนสปอร์ตเนาะ
เพิ่นอยากให้ เอ่อ
หายได้กินเนาะ
เอออยากให้กิน เพิ่นเมตตาเฮานะว่าง่ายๆกะ เมตตาเฮา
แพงเฮา
แม่นแม่น โอ้เจริญเลยเนาะพี่เนาะ
เริ่มเลย
ตึก เนี่ยไปทางไหนก็มีแต่ตึกเนาะ
ตึกมีแตลดมีแตลาง
แม่นมีแต่คอนโด อันนี้เพิ่นกั้นไว้เฮ็ดหยังวะบ่วินเจ้าฮู้บ่
เพื่ออย่าง
ความคิดของเจ้านะ
ค่อยคิดว่า
กั้นไว้เฮ็ดหยัง
อาจจะเวลารถเกิดอุบัติเหตุอาจจะมี
เด้เห็นบ่ ทางทางไฟแดงคนเห็นบ่ เวลามาก็เพิ่นกดปุ่มก็ได้บ้านเพิ่น กดนี่ก็รอสัญญาณไฟไฟเขียวเพิ่นคนคนข้ามรถหยุดเด้
โดย โดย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 
นั่นนั่นให้บ้านเพิ่นเด้ เห็นบ่ มิเตอร์พอมิเตอร์ไฟนี่ก็ติดในนี่ได้บ้านเพิ่นเด้
โดยโดย โดยโดยโดย
เนาะ ฮะ เห็นบ่ เพิ่นเอาไว้จังซี่ก็ยังบ่มีคนเอาได้ของเพิ่น
บ้านเฮาบ่เรือได้แต่
โอ้
ลักแบกไกลหมดเลย
พวก พวกเวียดแหล้วมันสิเฮ็ดเวียก
สั่งกิโลแล้วเด้ ขนมช่องก้อนยาว โอ้รถงามได้เว้ย
นะ ออดี้ นี่
ชาตินี้ชาติหน้าบ่ได้นั่งน้ำมูล
ยี่ห้อออดี้ รถหรูเพิ่น เจริญเนาะ
เจริญอะไรเรื่อย
รถก็หลายขากหลายแน่เนาะ
หาย
แต่แลนมาเนี่ยยังเห็นรถติดตลอดยังบ่เห็น
ปานแมงเมา คอยกะว่าชิคอยกะว่าชิย่างให้ชุดรถได้
รถสุด บ่สุดจักเทื่อเด้
ให้พ้นจากรถนะนะ
บ่สุดเด้
แต่ว่ารถทั้งหลาย
รถแฮงหลายกว่าเฮาเด้
จนเหนื่อยมัน
ประเทศไทยแนวนี้ได้บ่วินเอ้ย
ขนาดปั๊มน้ำมันคนก็เฮ็ดคักหน่อยเถอะ
เชียว
ทำเชียว มีป้ายบอกข้างแน่เนาะ
มีแหล้วน้ำมันราคาเท่านั้นเท่านี้แต่ละมื้อ
ขึ้นอะไรเนาะ
ลงเท่าใดชัดเจน คนไทยเป็นคนชัดเจนเป็นคนที่เฮ็ดหยังต้องให้คนอื่น
แบบว่า ผู้นำ
อ่ารู้แล้วก็แบบว่าให้ให้ เอาง่ายๆว่าให้เข้าใจ
มีข้อมูลให้เข้าใจ
อืม บ่มีลึบๆลับๆเด้บ้านเพิ่นเด้
อืม
เนาะ ไปแล้วไปแล้ว ย่างไปข้างหน้านี่ก็จะเป็นคลองเด้ คลองที่เจ้าว่าบ่เชื่อข่อยเด้มื้อนั้นเจ้าว่าบ่แม่นคนขุดน่ะ คลองคนขุดอะน่ะ
จะพาคอยไปขึ้นนั่นอีก
แม่น
กลับห้องว่ากัน
ไป กลับห้องกี่เรือ กลับห้อง มื้อนี้ก็พาบ่วินเนาะ พาบ่วินมาเที่ยวพี่น้องมื้อนี้ พาเพิ่นมาเลาะถนนอโศกเพิ่นบ่เคยมา
ครั้งแรก
แม่น
มาก็จนเมื่อยแล้วเถอะ
อืม
มาแรกนี่คือสินอนดี
นอนดีเนาะ โอเคบ่วิน ก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละได้
อ๋อ
เนาะก็
ลาพี่ลาน้องไปเนาะ
แม่นโอ้โหเห็นต้นไม้นี่งามแท้บ่วิน
มันเป็นประดับปล่อยแต่แบบคนตัดกับมีที่มือขนาดเนาะ
เพิ่นแต่งเพิ่นเฮ็ดเนาะลวดลายเนาะ
คนคนเต้นเต้นออกก็ลวดลายก็เก่งเนาะเถอะ
เอิ้นไม้หยังก็ไม้
บ้านเฮาคล้ายๆกับต้นสะพอเนาะ
ไม้ตกแต่งอะเนาะไม้หยังเขาเอิ้น
แต่ว่า
บอนไซบ่อิหยังเขาเอิ้นบ่เป็น
ว่า ทางไทยนี่นิยมต้นไม้นี่นะปลูกตามหน้าบ้าน
แม่นแม่น แม่น โอเคบ่วินก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่น้องพาบ่วินมาเที่ยวเนาะ
ครับ
อีกหนึ่ง
แต่ไปกินข้าวเนาะ
เรื่องเล่าไปหากินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ